รับเข้าสู่ Two Five for Life และ Mister Fight สัญจร วันนี้พวกเราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ เอื้อเฟื้อสถานที่โดย โรงแรมเดอะคอร์และกาดมาลินมาพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ ตาล ตาลพูดดัง ๆ ได้ไหม ตาลชื่ออะไร ตาล ตาลชื่อตาลนะ โอเค ขอบคุณมาก <laughs> ขวามือชื่ออะไรครับ สิงห์มาจากไหนครับ
สันทรายครับผม
สิงห์สันทราย ตาลมาจากไหน ตาลสารพีกับสิงห์สันทรายมาเจอกันในกติกาอะไรวันนี้ สากลหนึ่งยกนะครับผมไปเข้ามุม เจอกันบนเวที
ลองไม่ได้ต่อยเลย
พร้อม พร้อมชก
เดี๋ยวส่งมาให้เดี๋ยวส่งมาให้ เดี๋ยวส่งมาให้ ได้ได้ได้เอาฮูดไปเลยฮูด เจอกันครับสวัสดีครับ
หนึ่งนาทีผ่าน
เรียบ มือกล้องกูไปไหนวะ เอาปะตีเอาปะ เอามากตีอะ ฮะ ของจริง โอ้
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ไอ้เฟกอยู่ไหนไอ้เฟกอะ ฮะ ไอ้เฟกไอ้นี่ไหน
เฟก ไอ้พี่โย
สามสิบวิสุดท้ายครับ
โอ้ย
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหมดเวลาครับ
นักมวยคู่เจ็ดครับ บีมและหลองแหลงครับตัว